อ่ะเอาเลยนั่ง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 ไป นั่งสินั่งนั่งนั่ง
หันหน้ามา นี่ลูกเรือนะครับเต็มจอเลย ไป ลง
ลงลงก็ลงดิ
ไปกลัว ไปจ้ะไป สตาร์ทเรือใหม่สิลอง
จะลงน้ำแล้วมันบอกว่าไม่ได้ขับมาตั้งนานแล้วเนี่ยนี่ลงด้วยใช่ป่ะ
ไปไหนคะ โจ้ถ่ายเลย วันนี้ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับเด็กโคครับผม โอ้ โอ้ยมันยอดจริงๆเลยชาเล่เฮ้ย ตอนแรกกลัว ครั้งที่สองมากระโดดลงเองอันน่านี่ศาลาแม่นาคอันน่า อันน่า กัปตันฮัลโหล ใช่ใช่ เป็นที่จากนะครับนี่นี่จากจาก อู้ก็อยากรู้ทุกเรื่องแท้เนาะอืมอ่ะคุณอ่ะอุ้ย ขออนุญาตนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอามีดไปค่ะอุปกรณ์ค่ะอาจ้ะนี่จ้ะ ค่ะ ขออนุญาตเป็นลูกจากนะคะส่งส่ง ส่งค่ะ ไปค่ะชาลี ยกทุกเรื่องเลย อันนี้สมัยก่อนเป็นมือตัดจากค่ะ มันมีคน มีคนเคย เทสมาแล้วนะคะตอนนั้น ได้กินนะคะแม่นาค อุ้ยอุ้ยระวังนะ ได้ยัง ยังใช่ไหม
ชลีลุกมาแล้วของงู
หมูดิ อ่ะ คิวซาวไปสิคิวซาวไปอีก
ไม่ได้แล้วมันติดตรงนี้ ใช่
ยังไม่สุก เรียบร้อย ลอยไหมลอยล้างไงอ่ะ
แต่มีคน มีคนตัด เรือ
อ๋อเหรอ
แต่ว่า
อ๋อ เราเราเอาไปเชื่อมได้ เออ เรากินตอนนี้เลยได้ปะคะ ไม่กินตอนเชื่อมได้ปะ กินลมชมวิว ตัดลูกจากไหนโชว์ดิ โอ้โห ใหญ่เท่าพุงคนเลยครับผม
แต่มันแหลมนะระวัง
ฮะ พ่อฮะไปเลยฮะ เราอีกฮะ ทางมาถึงวัดนางตะเคียนแล้วนะคะ จากท่าเรือหน้าบ้านนะคะ ท่าเรือหน้าเรือนเนาะ ก็พอมีคนอยู่บ้างประปรายนะคะตอนนี้
หัวแตกหัวแตกหัวแตกหัวนะ ไอ้หลงไอ้หลงกระเด็นเลย
จ้ะถึงบ้านแล้วจ้ะ เดี๋ยวว่าต้อง
ไปวางวางแท่ง
ไป
ไปหลงอด ขึ้นแล้ว
นั่นนะไป
กลัวทำไมแล้ว
<laughs> ตอนลงกระโดดลงได้
กลัว นี่ขึ้นไป
ไป
กลัวทำไม
ไป
เคยไปขึ้นก่อนเราขึ้นโชว์
อันนี้มามาดิ มา โอเคบ๊ายบาย ปลอดภัยละ <laughs> ถึงบ้านแล้วพ่อก่อนคราวหน้าค่อยไป ได้อะไรมาหนึ่งอัน จาก
ถ้าอยู่ข้างบนมันจะได้ สนใจ ผูกแบบเด็กๆนะเอานิ้วโป้งผูก
เออ เอออ่ะอ่ะ